สวัสดีทุกๆ คน วันนี้เราจะไปเรียนกันในหัวข้อที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับประเทศอินโดนีเซีย เป็นหนึ่งในกลุ่มประเทศอาเซียน โฮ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  เอาละทุกๆ คนเตรียมตัวให้พร้อม เราจะออกเดินทางกันแล้ว เอาละทุกคนพร้อมแล้วเราไปกันเลย อินโดนีเซีย หรือชื่อทางการคือ สาธารณรัฐอินโดนีเซีย เป็นหมู่เกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ระหว่างคาบสมุทรเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และทวีปออสเตรเลีย และระหว่างมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิก มีพรมแดนติดกับประเทศมาเลเซียบนเกาะบอร์เนียว ประเทศปาปัวนิวกินีบนเกาะนิวกินี และประเทศติมอร์ตะวันออกบนเกาะติมอร์ ประเทศอินโดนีเซียมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐ มีประธานาธิบดีเป็นประมุขและทำหน้าที่ปกครองประเทศ ปัจจุบันประเทศอินโดนีเซียแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 30 จังหวัด 2 เขตพิเศษ และ 1 เขตนครหลวงพิเศษ ภูมิประเทศอินโดนีเซียเป็นประเทศที่ประกอบด้วยหมู่เกาะต่างๆ มีเกาะใหญ่น้อยเกือบ 18,000 เกาะ มีภูเขาสูงอยู่ตามเกาะต่างๆ โดยทั่วไปเทือกเขามีความสูงมาก ตามบริเวณเขามักมีภูเขาไฟและมีที่ราบ เทือกเขาชายเกาะมีความสูงใกล้เคียงกับระดับน้ำทะเล ทำให้มีที่ราบบางแห่งเต็มไปด้วยหนอง บึง ใช้ประโยชน์ไม่ได้ ภูมิอากาศ ลักษณะอากาศแบบศูนย์สูตรมีฝนตกชุกตลอดปี แต่อุณหภูมิไม่สูงมาก เพราะพื้นที่เป็นเกาะจึงได้รับอิทธิพลจากทะเลอย่างเต็ม
Walau berpisah ya sayang, pasti kembali. Engkau dan aku.
Bersatu, si jantung hati, oh, si jantung hati.
การประมงในประเทศอินโดนีเซีย สาเหตุ ในประเทศอินโดนีเซียนั้นมีการมุ่งหวังที่จะพัฒนาศักยภาพทางการประมง เพื่อใช้ในการส่งเสริมและขยายรายได้ให้แก่รัฐและประชากรในประเทศได้ วิธีดำเนินการ ต้องศึกษาลักษณะภูมิประเทศ ว่าสามารถที่จะส่งออกนอกประเทศได้ และสามารถที่จะขยายขอบเขตและจำนวนเงินตราของประเทศได้ และมีความก้าวหน้าทางการประมงไม่ได้ด้วยพร้อมๆ กันอีกด้วย ผลที่คาดว่าจะได้รับ จะส่งผลให้ประเทศอินโดนีเซียมีรายได้เพิ่มมากขึ้น และส่งผลให้การประมงส่งออกนอกประเทศได้มากขึ้น และจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในประเทศได้
Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything, nothing at all. Ooh.
Terima kasih แปลว่าขอบคุณในภาษาอินโดนีเซียค่ะ